รัฐมนตรีว่าการยธมอบนโยบายก่อยุติธรรมยันไม่แทรกแซงคดี เขากระโดง-ฮั้วสวขอรอดูคำพิพากษาศาลเป็นอำนาจ ดีเอสไอ ยืนยันไม่แทรกแซงอาจเสี่ยงต่อการหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะมีเวลาแค่สี่เดือน พลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเปิดเผยหลังการประชุมมอบนโยบาย แนวทางการปฏิบัติงานข้าราชการกระทรวงยุติธรรมว่าวันนี้ได้มอบนโยบายต่างๆทั้งเรื่องโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริซึ่งทำในฐานะรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและในฐานะที่เป็นคนไทยส่วนนโยบายอื่นเช่นการปราบปรามพนันออนไลน์สแกมเมอร์ยาเสพติดและนโยบายเพื่อประชาชนอื่นๆเป็นต้น แต่สำหรับข้อครหาเรื่องคดีสืบสวนเขากระโดงและฮั้วสวนั้น ไม่ได้มีการพูดคุย ในที่ประชุมกับ ดีเอสไอ เพราะเคยพูดกันในวันแรกที่เข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีว่าการยธรวมถึงเรื่องเขากระโดงก็เป็นข้อพัก พิพาทระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.กับคู่กรณีซึ่งรฟท.จะมีการฟ้องทุกแปลงอยู่แล้วจึงควรรอฟังคำพิพากษา พลตำรวจโทรุทธพลเผยว่าที่ผ่านมามีการประกาศจะไปยึดและเพิกถอนโฉนดที่ดินต่างๆพบว่าผ่านมาสองเดือนก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆและส่วนเรื่องฮั้วสวก็เป็นการดำเนินการของกกต.อยู่แล้วซึ่งขั้นตอนต่างๆข่าว และเรื่องของสำนวนที่ออกมาสู่สาธารณะค่อนข้างมากถือเป็นเรื่องผิดและตนก็ยังไม่สามารถตอบได้เพราะทุกสิ่งอย่างตนต้องถามการรายงานความคืบหน้าจากปลัดยธการจะไปแทรกแซงมันสุ่มเสี่ยงต่อการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของตนเพราะมีเวลาเพียงสี่เดือนและการขับเคลื่อนงานภายในกระทรวงยุติธรรมก็มีหลายหน่วยงานในกระทรวงใหม่ นาได้ทำเพียงแค่สองเรื่องนี้มีงานที่ต้องทำเพื่อประชาชนอีกเยอะ